และนี่คือผู้นำที่โลกเกือบจะลืมไปแล้วว่าก่อนสงครามจะเปลี่ยนทุกอย่างครับ เขาไม่ใช่คนที่มีชีวิตที่ราบรื่น ไม่ได้เกิดมาได้รับคำยกย่องโดยทันที เขาคนนี้คือ Winston Churchill นะครับ โดยในวัยหนุ่มนะครับ เขาล้มเหลวหลายครั้งเลย สอบเข้าทหารก็ผิดพลาด ล้มเหลวในการเลือกตั้ง ถูกเยาะเย้ยในรัฐสภานะครับ และครั้งหนึ่งเขาถูกมองว่าเป็นการเมืองที่ล้าสมัยที่ไม่มีจุดยืนในยุคใหม่ แต่เชอร์ชิลไม่ได้เคยมองว่าความล้มเหลวเป็นจุดจบนะครับ ไม่เคยปล่อยให้เสียงหัวเราะเยาะเป็นคำพิพากษาสุดท้าย เขาเชื่อในบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น Winston Churchill นะครับเคยกล่าวไว้ว่า Success is not final, failure is not a fatal, it is the courage to continue that counts นั่นซึ่งแปลว่าความสำเร็จไม่ใช่ที่สุดครับ และความล้มเหลวก็ไม่ใช่หายนะ ความกล้าที่จะเดินหน้าต่อคือสิ่งสำคัญที่สุด ในโลกที่เราเป็นคนตัดกันนะครับจากผลลัพธ์เท่านั้น เชอร์ชิลเลือกตัดสินตัวเองจากความกล้าที่จะก้าวต่อไป และเมื่อไฟสงครามโลกครั้งที่สองลุกโชนครับ คนอังกฤษเผชิญหน้ากับวิกฤตครั้งเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ เมื่อผู้คนสิ้นหวังคุกเข่าต่อความกลัว เชอร์ชิลไม่ได้ยอมจำนน เขาขึ้นเวที เขาพูดออกไปอย่างมั่นคง เขาปลุกทั้งชาติด้วยเสียงที่หนักแน่นว่า เราจะสู้บนชายหาด เราจะสู้ในทุ่งนา และในถนนหนทาง เราจะไม่มีวันยอมจำนน เขาไม่ได้สัญญาว่าจะชนะนะครับ เขาสัญญาว่าเราจะไม่หยุดสู้ ลองคิดตามดูนะครับ ในวันที่แม้กระทั่งผู้นำคนอื่นยังหมดศรัทธา เชอร์ชิลเลือกยืนหยัดคนเดียวกลางพายุแห่งเพราะเขาเชื่อว่าชัยชนะไม่ใช่รางวัลของคนที่เก่งกว่า แต่คือรางวัลของคนที่ไม่ยอมล้มเลิก ชีวิตของ Winston Churchill คือบทเรียนที่ตรงที่สุดว่า คุณจะล้มกี่ครั้งก็ได้ตราบใดที่คุณลุกขึ้นมาใหม่ คุณจะถูกตัดสินกี่หนก็ได้ตราบใดที่คุณไม่ล้มเลิกและไม่ตัดสินใจตัวเองตามคำเขานะครับ สิ่งที่เราควรเรียนรู้จากเขาก็คือ อย่าให้ชัยชนะทำให้คุณนิ่งนอนใจ และอย่าให้ความพ่ายแพ้ทำให้คุณยอมแพ้ไปตลอดกาลเพราะสุดท้ายแล้วความกล้าที่จะเดินหน้าต่อต่างหากครับ ที่จะเปลี่ยนให้คนธรรมดาให้กลายเป็นตำนาน เหมือนชายคนหนึ่งนะครับ ที่ครั้งหนึ่งถูกเยาะเย้ยว่าหมดสมัยหรือล้าสมัยแล้ว แต่ในที่สุดก็กลายเป็นผู้นำที่พาอังกฤษรอดพ้นสงครามที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์
หมดปัญหาผมบางขาดหลุดร่วงด้วยสวรรณาจาระเน่เคลาเจนวอลุ่มพลัส แชมพูและครีมนวดผมที่ช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมอย่างมีประสิทธิภาพ